สวัสดีค่ะโหวันนี้พวกเราสองคนนะคะก็
ค่ะสวัสดีนะคะ อืม
มาในแบบอากาศแบบฝนพรำๆนะคะโอ้โห
อืม วันนี้ฝนตกนะ
อากาศเย็นๆสบายๆนะคะก็ไม่ทราบว่าทุกที่จะตกเหมือนกันหรือเปล่านะคะแต่รับรองค่ะว่าหัวข้อในวันนี้นะคะต้องตรงหรือว่าโดนใจกับคนบางคนแน่นอน
ใช่ ค่ะ อืม แน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกฤดูนี้นะ
อืม
ฝนตกพรำๆอาจจะมีความรู้สึกเหนือที่แบบสอดแทรกเข้ามาใช่ปะ
อ่า เออ อารมณ์แบบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
lonely อะไรแบบนี้นะคะในเขาเรียกว่าอะไรนิยามของคำว่าคนโสดนั่นเองค่ะโอ้โหบางคนอาจจะเฮ้ยพูดแทงใจดำฉันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ลอลี่อืม คนโสด ค่ะ สะเทือนไปทั้งวงการเลย
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเราจะมาพูดถึงคนโสดค่ะคนโสดไม่ได้หมายถึงคนที่ไม่มีใครเอาหรือไม่มีใครอยากอยู่ด้วย
ใช
ไม่ใช่
่
นะคะเพราะว่าคนโสดสมัยนี้มีมีสองแบบ
ก็คืออีกแบบหนึ่งคือแบบว่ารักที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่าคือ
อืม ใช่แล้ว
มีไปฉันคิดว่าฉันปวดหัวฉันขออยู่คนเดียวแบบสบายๆดีกว่าเรื่อยๆ
เออ ใช่แล้วนะคะ
กับอีกแบบหนึ่งคนโสดเพิ่งแบบโดนบอกเลิกมา
ก็คือ อืมอันนั้นก็จะแบบ
ละเออ
โสดระทมนิดหนึ่ง
มัน ใช่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้โดดเดี่ยวอะเหงา
เหงาอ่ะ ใช่แล้วพอแบบ
มีอารมณ์เหงาเข้ามา
เดินไปนะคะแบบท่ามกลางผู้คนที่แบบเดินจับมือกันเป็นคู่ๆนั่งกันกันนู่นกันนี่
เป็นคู่ อืม
นั่นแหละอารมณ์นั้นมันจะเกิดขึ้นมาอุ้ยมันมันรู้สึกเองไม่ใช่
ใช่ ว่า <laughs> มันเป็นอารมณ์แวบหนึ่ง
ไม่ใช่นะคะ เออแว็บหนึ่ง
ไม่ได้รู้สึกเองแต่แต่รู้เออ
ถามว่าอืมคนโสดประเภทนี้นะคะทุกๆวันเนี่ยเขาจะมีอารมณ์เหงาของเขาอยู่นะคือว่าไม่ได้เหงาตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะแต่จะเป็นแบบ
ค่ะ อืม
moment หนึ่งอะนะ moment หนึ่งในในแต่ละวันอาจจะแบบห้านาทีสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งที่เขาได้อยู่กับตัวเอง
ใช่ อืมหรือเกี่ยวกับสภาพอากาศด้วยการฟังเพลงอะไรแบบเนี้ย
อืม อาที่มันโดนใจหรือว่าเห็นภาพบาดตาบาดใจนะคะ
ค่ะ
คนโสดประเภทนี้ก็จะรู้สึกเหงาขึ้นมาแต่จริงๆแล้วนะคะการที่เราคบใครสักคนนะคะหรือว่าการที่เราอยากจะหาใครสักคนเนี่ยอยากจะให้คุณมองเหตุผลของคุณดีๆว่าการที่คุณกำลังมองหาคนรักเนี่ยคุณเหงาหรือว่าอยากจะมีคนใครสักคนที่ดูแลเราแล้ว
อืม ค่ะคุณคุณแค่เหงาหรือคุณต้องการต้องการคนที่มาดูแลเป็นคนข้างๆอะไรอย่างนี้
อืม เออบางคนแบบอาจจะแค่เหงานะคะเหงากับเหงามาเจอกันปุ๊บโอ้โฮเท่านั้นแหละค่ะ
อืม โอ้โห พากันดราม่าเลยปะคะ
พากัน drama ที่สำคัญไม่พอระยะเวลานะคะสำหรับความรักครั้งนี้อาจจะสั้นด้วยอันนี้อาจจะไม่
ค่ะ ใช่
confirm นะคะเพราะว่าสำหรับบางคนแล้วเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยยาวก็มีนะเป็นสองปีสามปีก็มีแต่ณอารมณ์จริงๆเนี้ยไม่อยากจะให้ทุกคนนะคะปล่อยใจนะคะหรือว่าหาคนรักด้วยคำว่าเหงานั่นเอง
อืม ใช่ค่ะแล้วก็อีกในหนึ่งที่ว่านะคนโสดที่แบบว่าเฮ้ยฉันโสดมาตั้งนานแล้วเธออย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันได้ป้าอะไรอย่างนี้คือเขารักที่จะอยู่คนเดียวหรือเขาอาจจะได้รับ
อืม
ประสบการณ์ที่แย่ๆมาอะไรอย่างนี้
อืมโอ้โหดราม่าเลยอะ
แล้วเกิดเกิดใช่เกิดความรู้สึกแบบว่า
อุ๊ยแอนตี้นะเป็นการปิดกั้นนะ
การที่เราอยู่คนเดียว
นี่ฉันว่าเป็นการปิดกั้นนะ
มันมันก็เป็นการปิดกั้นนะแต่ว่าอีกในหนึ่งก็คือฉันอยู่คนเดียวคิดแล้วกับการที่สมัยก่อนตอนฉันมีแฟนอะฉันรู้สึกแย่ว่ะแกฉันขออยู่คนเดียวดีกว่าปะ
เออ อ๋อ
อะไรแบบเนี้ยก็คือคนสวยคนไม่สวยสามารถโสดได้
อืมใช่แล้ว
แล้วก็อยู่อยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขแค่นั้นเอง
โอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรอะหลายหลายนิยามของคำว่าโสดเลยนะ
ใช่
เออแล้วหน้าฝนแบบนี้นะคะบางคนอาจจะอยากมีแบบคนรักคู่รักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กได้ค่ะมีได้แต่
ก็อืม
เราต้องถามใจตัวเองให้ดีๆก่อนเลยว่าสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้ไม่ใช่เป็นแค่เพราะคุณเหงาเท่านั้น
อืม
อืม
คุณต้องการเพื่อนหรือต้องการคนข้างๆจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้เนาะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังอยู่ใน
ค่ะ
moment นะคะหรือว่าในอารมณ์โสดแบบนี้นะคะให้คุณ
อืม
ถามใจตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อืมแล้วก็
แล้วก็ลองปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอารมณ์ตามอะไรไปก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราอ่ะ
อ่า จริงๆแล้วอืม
อยู่กับเพื่อนก็ได้หรือว่าต้องการคนข้างๆจริง
ใช่แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ว่าด้วยเรื่องของคนโสดนั่นเองค่ะ
ค่ะ นั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ